สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวเรื่องการใส่ตัวตลับหมึกของเจ้าเครื่อง แอล คิว สามหนึ่งศูนย์ นะครับผม อันนี้นะฮะลักษณะหน้าตาตลับจะเป็นประมาณนี้นะครับผม แพ็กเกจก็ อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับผม ก็ เครื่องรุ่นนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่เป็น Dot Matrix ตระกูลเล็กนะครับผม ก็จะมี แอล คิว สามหนึ่งศูนย์ แอล คิว สามร้อย บวก สามร้อย บวก ทู นะครับผม ซึ่งต้องแนะนำกับเพื่อนๆก่อนนะว่า เวลาสั่งซื้อตลับเนี่ย คือตลับสองรุ่นนี้จะใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับ ก็เวลาสั่งซื้อเนี่ยควรจะดูรุ่นให้ดีซะก่อนนะครับผม อ่าฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่ตลับหมึกกันเลยนะครับ อันนี้แนะนำเป็นทริคไว้สำหรับเพื่อนๆที่ มือใหม่นะครับ ที่ยังไม่เคยใช้ตลับตัวนี้นะครับผม ขั้นแรกเนี่ยเปิดฝามานะครับผม แล้วก็ ดึงตัว Paper Eject มันจะมีตัวล็อกสองข้างนี้นะครับ ซ้ายขวาให้ดึงออกพร้อมกัน อ่า หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการ ปรับระยะ ห่างออกมานะครับ เพื่อให้แกปหัวเข็มกับตัว เอ่อ แพทเทิร์นเนี่ยมันมันห่างกัน เพื่อเวลาเราใส่ตลับหมึกเนี่ยมันจะได้มีช่องในการใส่นะครับ แล้วก็ใส่ตลับหมึกเข้าไปนะครับ ก็ตลับหมึกเนี่ยจะมีตัวล็อกซ้ายกับขวาทั้งสองด้านนะครับผม มันจะล็อกกับเข้ากับแกนเหล็กตัวนี้นะฮะ ทั้งสองด้าน เวลาใส่แล้วก็ใส่ ล็อก ทั้งสองด้านนี้ก่อนนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จับผ้าหมึก ทั้งซ้ายและขวานะครับ เหมือนเราดันเข้าไปนะฮะ แล้วก็กดล็อก แล้วก็ทำการหมุนตัวเฟืองขับริบบอนไดไปทางซ้ายนะครับผม หมุนทวนเข็มนาฬิกานะฮะ หลังจากนั้นก็ปรับระยะ ในส่วนระยะเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญนะครับผมก็คือ เวลาเราใช้กระดาษกี่ part เนี่ยให้เราปรับระยะตามนั้นนะ อย่างเช่นวันนี้ผมใช้กระดาษสอง part อ่าผมก็ปรับที่เลขสอง ก็ถอดตัวลำเลียงกระดาษ เอ สี่ ออก เดี๋ยวเราจะมาลอง test เครื่องกันดูนะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยให้ ใส่ Paper Eject นะครับผม เวลาใส่ Paper Eject เนี่ยตัว Paper Eject ก็จะมีล็อกทั้งซ้ายและขวาคล้ายๆกับตัวตลับหมึกนะครับผม จะล็อกเข้าไปในแกนเหล็กตัวนี้นะฮะ อ่า recheck มานิดนึง เสร็จแล้วปิดฝา เปิดเครื่อง กดโหลดกระดาษพร้อมพิมพ์นะครับผม กดเลื่อนฉีกกระดาษนะครับผม เครื่องนี้เนี่ยจะไม่ได้ตั้งการฉีกกระดาษ auto นะครับผม แต่ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวคลิปไว้คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนหรือว่าแนะนำวิธีการติดตั้ง เอ่อการตั้งค่ากระดาษนะครับผมให้มัน feed auto นะฮะ โอเคครับผมก็ งานพิมพ์ออกมาเรียบร้อยสวยงามดีนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับผมที่รับชมกันนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ